วิธีการใช้งาน e-voucher Agoda กับทุกรายการจองที่พัก โรงแรม และรีสอร์ท 3 ข้อควรรู้ก่อนซื้อ e-voucher Agoda 1. จองที่พักที่เว็บไซต์ที่ Agoda จัดทำขึ้นเพื่อลูกค้าmoomall เท่านั้น ซึ่งเราสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้ที่ปุ่ม Shop Link ค่ะ 2. e-voucher Agoda ใช้ได้กับโรงแรมที่พัก รีสอร์ทที่มีสัญลักษณ์ร่วมโปรโมชั่นเท่านั้นนะคะ 3. e-voucher Agoda มีเงื่อนไขขั้นต่ำสำหรับการจองที่พัก e-voucher Agoda มูลค่า 250 บาท ใช้ได้กับการจองที่พักขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไป e-voucher Agoda มูลค่า 500 บาท ใช้ได้กับการจองที่พักมูลค่า 1,000 บาทขึ้นไป e-voucher Agoda มูลค่า 750 บาท ใช้ได้กับการจองที่พักราคา 1,500 บาทขึ้นไป e-voucher Agoda มูลค่า 1,000 บาท ใช้ได้กับการจองที่พัก 2,000 บาทขึ้นไป e-voucher Agoda มูลค่า 2,000 บาท ใช้ได้กับการจองที่พักมูลค่า 4,000 บาทขึ้นไปค่ะ ตัวอย่างการซื้อและการใช้งาน e-voucher Agoda ขั้นแรกเข้ามาที่แอปพลิเคชัน moomall แล้วกดที่ไอคอน e-voucher ค่ะ สามารถกดที่ภาพ Agoda หรือท่านจะใช้วิธีการค้นหาโดยการใช้การ search จากช่องค้นหาโดยพิมพ์คำว่า Agoda ได้ค่ะ จากนั้นก็จะเจอ e-voucher ทั้งหมดของ Agoda นะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเข้าสู่เว็บไซต์ของ Agoda สำหรับmoomall นะคะ โดยการกดปุ่ม Shop Link ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอเนี่ยจะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะไปที่จังหวัดไหน วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นการจองห้องพักสำหรับกี่คนนะคะ แล้วจากนั้นกดที่ปุ่มค้นหาค่ะ ซึ่งฟังก์ชันในการค้นหาสามารถใส่เป็น location ใกล้เคียงกับที่พักเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเขตอำเภอหรือว่าเป็นสนามบินอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อย่าลืมนะคะเลือกวันให้ตรงกับที่เราจะไปนะคะ แล้วกดค้นหาอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็เลือกที่พักที่เราสนใจนะคะ โดยไม่ลืมที่จะสังเกตสัญลักษณ์ร่วมโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะแสดงว่าที่พักนี้สามารถใช้ได้กับ e-voucher Agoda ของmoomall นะคะ และเรานะคะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยการที่เรากดปุ่มเลือกห้องพักเป็นปุ่มสีน้ำเงินที่อยู่ใต้ราคานะคะ ที่พักที่แอดมินเลือกนะคะจะเป็นที่ The Residence on Thong Lo by SUG นะคะด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดของห้องพักนะคะว่า มีขนาดห้องกี่ตารางเมตร มีเตียงกี่เตียงนะคะ เป็นเตียงไซส์ไหน และสามารถรองรับผู้เข้าพักสูงสุดกี่คนนะคะ รวมทั้งราคา ซึ่งราคาที่พักที่แสดงตอนนี้นะคะ จะเป็นราคาที่พักที่ยังไม่รวม service charge และภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ เมื่อเราทราบราคาที่พักนะคะ เรากลับมาที่แอปพลิเคชัน moomall เพื่อทำการเลือกซื้อ e-voucher นะคะ ซึ่ง e-voucher ที่แอดมินจะเลือกซื้อนะคะ คือ e-voucher มูลค่า 250 บาท ที่มีเงื่อนไขสำหรับการจองที่พักขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไปนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นการชำระเงินนะคะ กดที่ปุ่มตรวจสอบรายการสั่งซื้อ แล้วกดเลือกที่ e-voucher Agoda ค่ะ จากนั้นกดเปิดใช้งาน จากนั้นกดคัดลอกโค้ดค่ะ จากนั้นกดที่ปุ่ม Shop Link เพื่อเข้าสู่หน้า Website Agoda สำหรับลูกค้าmoomallค่ะ เราก็กลับไปเลือกที่พักที่เราเลือกไว้ตอนแรกนะคะ แล้วนำโค้ดที่เรา Copy มานะคะ มากดวางในช่องใส่โค้ดส่วนลดที่นี่ค่ะ เมื่อใส่โค้ดสำเร็จแล้วนะคะ จะขึ้นหน้าจอดังนี้ค่ะ มันจะเป็นราคาที่พักนะคะ ที่ใส่ส่วนลดโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นราคาที่จะเป็นค่าส่วนต่างที่รวมภาษีแล้ว ซึ่งเราจะต้องชำระส่วนต่างตรงนี้เองนะคะ จากนั้นกรอกข้อมูลของผู้เข้าพักให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อนามสกุลอีเมลสำหรับการยืนยันการจองนะคะ แล้วกดที่ยืนยันข้อมูลผู้เข้าพักค่ะ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ผ่านธนาคาร ผ่าน PayPal หรือ Counter Service ได้นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราเลือกแล้ว เรากดที่ปุ่มจองเลยนะคะ จากนั้นจะมีอีเมลเข้ามานะคะ ซึ่งก็จะเป็นอีเมลจาก Agoda เพื่อยืนยันการจองที่พักนะคะ รวมทั้งการแจ้งรายละเอียดการจองต่างๆ อย่าลืม Like and Share และสะสม MP ไปกับทุกการใช้จ่ายที่แอปพลิเคชัน moomall นะคะ